มาดูต่ออันนี้คือ ตัวเหล็กที่เราตัดมา แย่เข้าไป พอล็อกเสร็จแล้วก็ ตัวนี้เป็นแม่พิมพ์มันนะ แย่เข้าไป ปึ๊บ ให้มันชนให้พอดีแล้วก็หมุนสามรอบ สอง สาม พอ มาดูกัน ป๊าบนี่ มันจะหน้าตาแบบนี้ ตรงมาตรงเราเคาะเอาแต่งเอา
ได้ไหม
ได้อยู่
ใช่ แบ่งคนละครึ่งว่ะ ได้เดี๋ยวเคาะหน่อย
นี่ตัวแรกตัวแรกตัวอย่าง
เคาะเอาก็ได้หรือมั้ง
อืม
ยังไม่รู้ว่ามันต้องตัดเท่าไหร่อีกลองดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปตัดเนี่ย โอเคแล้ว คนละครึ่งแหละ
อืม
ผมแบ่งไว้คนละครึ่ง
นี่เราก็หมุนสามรอบ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ สามรอบเอาชิ้นเราออกปึ๊บ เรามาดูกัน เนี่ยมันก็ยังดูดีนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเห็นไหม สวยอยู่นะ เนี่ยได้สองตัวแล้ว ปลายไม่ตรงไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสเราหักเรา เราเคาะได้
แล้วดอกร้านนี้มีเปล่า ดอกร้านนี้มีเปล่า ดอกร้านนี้มีเปล่า
ดอก
ดอกเล็กอ่ะ
ดอก อืม
มีอ่ะ
ดอกอะไรวะ
ไม่ดอกตัวเล็กไงดอกไม้ตัวเล็ก
ยังไม่ได้ซื้อมาเลย
ไม่ร้านนี้ไม่มีอ่ะร้านเหล็กอ่ะ
อ๋อไม่ได้ดูเลยดอกแบบตัวนั้นเหรอ จะต้องไปดู
ตอนนี้ยังขายอยู่เลย
ที่ว่าขาดอยู่สามมัดนั่นเหรอ
ใช่
หมุนสามรอบ นี่ได้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ มาดูอีกทีท่านผู้ชมเหล็กดัด เหล็กดัดที่ทำหน้าต่างประตูหน้าต่างนะ เนี่ย แบบนี้เลยนะ เนี่ย ถ้าไปซื้อเขาตัวหนึ่งก็ เขาขายเป็นชุดนะท่านผู้ชม สามพันห้าสิบบาท ถ้าเราซื้อมาตัดเองก็ เราซื้อแค่เหล็กเส้น เส้นหนึ่งก็แปดสิบบาทนะ แปดสิบเก้าสิบบาทเอง ทีนี้เรามาตัดทำเองง่ายๆ นี่นี่ก็ใช้เหล็กกล่องเป็นแบบมัน แย่เข้าไป ให้สองข้างนี้โผล่เท่ากัน นี่นะ เนี่ยโผล่เท่ากันประมาณนี้ อีกฝั่งนึงแล้วก็ใช้ คีมล็อก ล็อกไว้ กับข้าง เพราะว่าทางนี้เราเจียหัวไว้เพื่อจะให้เข้ากับพิมพ์ที่เราตั้งไว้ เนี่ยให้มันเท่ากันนะท่านผู้ชมนะ เราคีมล็อก นี่ปึ๊บ อันนี้ตัวพิมพ์ที่เราทำไว้ ทำขึ้นมาเอง แย่เข้าไป อืม แล้วก็ จำเป็นต้องนับรอบนะท่านผู้ชม หมุนสามรอบแล้วก็พออย่าสี่รอบนะเพราะว่ามันจะเลย หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบพอ พอพอเสร็จแล้วก็ถอดเลย เนี่ย มันก็จะออกมาแบบนี้ ถ้ามันคดแล้วก็งัดกับพิมพ์แล้วก็ดึง นิดหน่อย ดึงอีกที นิดหน่อยเห็นไหม มันก็ตรงแล้ว เห็นไหม ดู มาเทียบกับของที่เราทำไว้ หน้าต่างก็ไม่ได้เหมือนคล้ายๆกัน ทีนี้เราก็จะไปเชื่อมเป็นหน้าต่าง ในระดับต่อไปครับแค่นี้เองง่ายๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ